สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เครื่องเนี้ยบเลยคันนี้ ไมล์แสนกว่า ไมล์แสนสอง ไฟหน้า เอส อาร์ เข้าโช้คเดิม เครื่องนิ่ม รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัว push start เครื่อง สองพัน สองจุดศูนย์ S นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ S ตัว สองจุดศูนย์ S สีเทา ปี สองพันสิบสาม ราคาขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ยอดจัดเต็มนะครับ ยอดจัดล้นๆ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้า ตัว Full Option ครับ Cruise Control ก็คือล็อกความเร็ว ตั้งความเร็วได้ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง นะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไมล์แสนสี่ให้แสนสอง จอแอร์แอร์จอนะครับแอร์จอ แอร์จอ แอร์จอกล้องหลัง ครบครบ เกียร์อัตโนมัติ เบาะ เบาะอุ่นนะครับเบาะอุ่น เบาะอุ่น เบาะอุ่น เบาะอุ่นปรับระดับได้เบาะหนัง เบาะอุ่นจะเป็นรูนะครับมันก็จะเป็นรู มาด้าสามมันแล้วก็มา ซี เอ็กซ์ ไฟว์ มันจะเป็น ส่วนรถยุโรปอยู่แล้วนะครับที่แบบ full option ไซส์ใหญ่ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ ใหญ่สุดคือ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ก็ไซส์ ซี อาร์ วี อ่ะนะฮะ Fortuner เล็กกว่า Fortuner นะ ปีสองพันสิบสามนะครับ สี่เจ็ดห้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถไม่ต้องจ่ายอะไรเลย นะครับ ออกรถก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยม่านหลังนะครับ ม่านหลัง ปกติ อ๋อลืมให้ดูม่านหลังนะครับ ไม่มีชนหลังไม่มีชนนะ ด้านหลังไม่มีชนนะครับมาร์คหลังเม็ดอาร์คครบ เม็ดอาร์คครบป้ายย้ายเข้ากรุงเทพให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านพอติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องมานะฮะเสียเวลาค่าเดินทางลูกค้านะครับเป็นห่วงเป็นห่วง เป็นห่วงไม่ได้ว่า บางคนดราม่าว่าว่าติดแบ็คลิสต์ ก็ ไม่ได้ว่านะฮะก็เดี๋ยวจะมาก็จะเป็นห่วงกัน ว่า ยาง ยางปีสองพันสิบแปด ก็จะเป็นห่วงกัน เม็ดอาร์คนะครับ เห็นก็ดึงกันก็ดึงหน่อย นะฮะ เม็ดอาร์คมีหมดเม็ดอาร์คประตูประตูมีหมด เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับปีสองพันสิบสามนะครับ ปีน้อยไปหน่อยเราก็ขายถูกหน่อย สี่เจ็ดห้า สดลดได้อีก สดสี่แสนห้าไป สดสี่แสนห้า สดให้ไปสี่แสนห้าหมื่นบาท พร้อมโอน เงินสดมีนะลูกค้าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจแย่แต่บางกลุ่มบางคนเขาก็ มีตังนะบางคนก็ซื้อสดบ่อย ของเราขายสดบ่อย ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ปีสองพันสิบสาม สองจุดศูนย์ S Push Start พวงมาลัย multifunction cruise control เบาะไฟฟ้า มองข้างปรับไฟฟ้า วันนี้ก็ผ่อนตก สี่เจ็ดสี่เจ็ด ผ่อนตก เก้าพัน กว่าบาท เก้าพัน กว่านะครับผ่อนตก เก้าพัน กว่าบาทอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ชอบคันนี้ ก็คันหน้า ไม่ชอบคันหน้าก็ รอคันนู้น ไม่ชอบคันนู้น ก็เอาคันนี้ ซี ไฟ ปีสองพันสิบสามนะครับ สี่เจ็ดห้าสดสี่แสนห้า พร้อมโอน นะครับ โน่นมีมีมีแอบ มีแอบ เฟียต้าเรายังเหลืออีกนะครับยังพอเหลือนะครับเฟียต้านี่ก็ผ่อน สามพัน ผ่อน สามพัน ถูกมากผ่อน สามพันห้า สามพันหก สามพันเจ็ด แล้วแต่ปีแล้วแต่ ปีแล้วแต่เครื่องนะฮะ ซี เอ็กซ์ ไฟ นี่แอร์เย็นเจี๊ยบมันยังใหม่กันเนาะปีสิบสาม ดูเย็นไม่เย็นแอร์นี่เป็นแบบ ไอน้ำเลยอ่ะนี่เพิ่งสตาร์ทแป๊บเดียวนะ ผมสตาร์ทไม่ถึง ยี่สิบนาที เนี่ยถ่ายรูปเสร็จอะ กล้องถอยนะครับช่วงล่างแน่นปึกนะครับลองมาแล้ว test มาแล้ว โอเค